สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลมาตรวจดวงเดือนมิถุนายนกับชีต้านะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สาม เป็นการทำนายเรื่องของดาวอาทิตย์ที่เข้าสู่ภพสุภะในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ค่ะ ก็เลยมองว่าในเดือนนี้นะคะ โดยเฉพาะกลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ย จะเป็นช่วงเวลาที่ผู้ใหญ่อะค่ะ เขาจะชี้ชะตานะคะว่าจะทำให้ชีวิตเราก้าวหน้าหรือรุ่งเรืองหรือไม่นะคะ ต้องบอกว่าในภพสุภะเนี่ยคุณจะเห็นได้เลยนะคะว่ามีดาวไปลอยตั้งสามดวงอะ อ่า ในช่วงกลางเดือนนะ แต่ในต้นเดือนเนี่ยมีไปลอยสองเดือนแล้ว เพราะฉะนั้นภพสุภะหรือภพของผู้ใหญ่เนี่ยมีอิทธิพลกับคุณตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมาแล้วนะคะ แล้วก็กลางเดือนนี้มันมีความเข้มข้นมากขึ้นนั่นเองนะคะ ภพสุภะเนี่ยนะคะเป็นภพของความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เป็นภพของความดีงามนะคะ แล้วก็รวมถึงเป็นภพผู้ใหญ่ เป็นภพของความคิดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ พอมันมีดาวไปลอยหลายๆดวงอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆกลุ่มดาวนี้เป็นกลุ่มดาวที่ดีนะคะ แต่ถ้าคุณเห็นเนี่ยมันจะมีมุมตรีโกณด้วยนะ เลขแปดเนี่ยในภพปุตตะนะคะ เขาจะโคจรสัมพันธ์อยู่ในมุมตรีโกณ ทำให้นะคะ จริงๆเราก็คิดดีแหละนะคะ แล้วผู้ใหญ่เราอ่ะก็ดีด้วยนะคะ แต่มันก็จะมีตัวขัดนะคะ อยู่อันหนึ่งก็คือราหูนั่นเอง เรียกว่าไม่เข้าพวกนะคะ แปดกับหนึ่ง แปดกับสี่ แปดกับห้า เป็นดาวคู่ศัตรูหมดเลยนะคะ ทั้งๆที่ภพสุภะมีแต่ดาวที่ดี ไอ้มุมตรีโกณเนี่ยมันก็จะเท่ากับว่าภพสุภะเนี่ยนะ ผู้ใหญ่หรือเจ้านายเนี่ย เขาจะมีอิทธิพลถึงตัวเราข้ามสะพาน ก็คือไอ้มุมตรีโกณเนี่ย ข้ามสะพานมาถึงตัวเรานะคะ ซึ่งมองว่าในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป ถ้าเราเข้าข้างผู้ใหญ่แล้วกันนะคะ แล้วแต่เจ้านายว่านะคะ แล้วแต่ภพสุภะผู้ที่มีอิทธิพลเหนือกันกว่าเรานะคะ แล้วแต่ท่านเถิดนะคะ เราทำตามท่านน่ะ อันนี้ดีที่สุดนะ เพราะว่าเลขหนึ่ง เลขสี่ เลขห้า เขาจะโคจรเนี่ย ส่งอิทธิพลถึงลัคนาเสมือนกุม เสมือนกุมอยู่ที่ลัคนา ซึ่งเราเป็นราศีรูปคนน่ะ เราชอบเลขหนึ่ง เลขห้า รวมถึงเลขสี่ด้วยนะคะ อันนี้มันจะได้เกณฑ์องค์เกณฑ์นะคะ มันเป็นเกณฑ์ที่ดี แต่เราต้อง ต้องเชื่อภพสุภะไง ถ้าเราไม่เชื่อภพสุภะเนี่ย กลายเป็นว่านะคะ สิ่งอะไรต่างๆที่เราทำในช่วงเวลานี้ อย่างราหูอ่ะ ที่ลอยในภพปุตตะ เขาขัดแย้งใช่ไหมคะ ปุตตะคือเรื่องอะไรบ้างนะคะ คือหนึ่ง คือสิ่งใหม่ๆ อย่างบางคนอาจจะแบบมีการงานใหม่ มีโปรเจกต์โครงการอะไรใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ สิ่งใหม่ๆที่เรากำลังยุ่งวุ่นวายนะคะ ทำอยู่อ่ะ สิ่งเนี้ยนะคะ ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่ามันมีปัญหานะคะ เพราะราหูกับเลขหนึ่ง เลขสี่ เลขห้าเนี่ยเขาเป็นศัตรูกันนะคะ มันอาจจะมีปัญหาเช่นคุณอาจจะวิตกกังวลก็ได้ เพราะว่าภพสุภะคือภพของความคิดนะคะ คุณอาจจะวิตกกังวลว่าเฮ้ยไอ้สิ่งใหม่ๆที่เรากำลังจะทำเนี่ยมันอาจจะแบบแปลกไง ราหูความไม่เหมือน มันอาจจะแบบเป็นสิ่งที่เราหลง สิ่งที่เราแปลกไม่ชำนาญนะคะ หรือว่ามัน มันเป็นราหูอะ มัน มัน ค่อนข้าง control ได้ยาก เพราะราหูเป็นเกษตรด้วยนะคะ คือแบบเหมือนลมพายุลูกใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็อาจจะกังวลก็ได้ว่าไอ้สิ่งที่คุณทำอะ เฮ้ย มันจะดีไหมนะ มันจะสำเร็จไหมอะ เออ มันโอเคไหมอะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราจะทำได้มันแบบเหมือนดีขึ้นหรือเปล่า คุณเกิดความกังวล หรือราหูเนี่ยนะคะ ในภพปุตตะอาจจะเป็นเรื่องของการลงทุนก็ได้นะคะ คุณกำลังลงทุนอะไรบางอย่าง แล้วมันเป็นการลงทุนที่แบบเข้มงวดแบบเยอะอะ แบบเกษตรไง ราหูเป็นเกษตรแบบมากมโหฬารนะคะ คุณก็อาจจะกังวลว่า เฮ้ย แล้วมันจะคุ้มหรือเปล่า เพราะว่าราหูอะเล็งมาเจอดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินนะ เออ คุณอาจจะแบบเห็นว่า เฮ้ย มันเหมือนเป็นช่วงขาขึ้นนะ เขาก็ เราเคยได้นะ ลงอีกดีไหม ลงเยอะกว่านี้ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอมันเป็นเรื่องของการลงทุนอะ คุณก็จะกังวลแล้วว่า เฮ้ย เราจะคุ้มหรือเปล่านะคะ เพราะมันมีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเงี้ย ราหูเนี่ยยังเป็นเรื่องของลูกค้าได้ด้วยนะคะ ลูกค้าของคุณในช่วงเวลาเนี้ยก็จะเป็นคนที่แบบว่า คือ เอ่อ เก่งอะ เขาเรียกว่าไงดี มีกลโกงเยอะนะคะ ราหูเนี่ยความ tricky นะคะ ความแบบว่าเทาๆ dark ๆ นะคะ ความแบบว่าชอบเอาเปรียบคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็อาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ลูกค้าก็เหมือนดีนะ เขาก็แบบว่ารวยนะ เขาก็แบบว่าเป็นผู้ใหญ่ เขาก็ดูแบบยิ่งใหญ่ เขาก็แบบว่ามีเงินมีทอง แต่แบบเราก็อาจจะกังวลว่าการที่เราเข้าไปสัมพันธ์กับเขาอะ เราจะ handle เขาได้หรือเปล่า เออ เขาจะมาเอา เอาเปรียบเราไหม มันก็เกิดความคิดความวิตกกังวลแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือปุตตะก็จะเป็นเรื่องของบริวาร ลูกน้องคุณในช่วงเวลานี้อะ ราหูเนี่ยก็ โอ้โฮ เอา เขาเรียกอะไรดี หาตัวจับยาก เก่งนะ เก่ง หาเงินเก่งมากเลย มีความคล่องแคล่วว่องไว เก่งเลยดีเลยนะคะ แต่เราก็จะไม่รู้เหมือนกันว่าเขาแบบ tricky หรือเปล่า เพราะว่าลูกน้องก็สัมพันธ์กับการเงินเหมือนกันนะ เออ เขาหาเงินเก่งแล้วเขาส่งเราตรงเวลาไหม เขาส่งเงินเราครบหรือเปล่า เออ เขาจะทำให้เรามีปัญหาเรื่องของการเงินไหม ทำให้เราแบบ เออ เสียชื่อเสียงหรือเปล่าอะ บางทีแบบว่า เออ ไปโกงลูกค้ามาอีกทีหรือเปล่า แล้วก็บอกเราเท่านี้เท่านั้น เพราะว่าราหูเนี่ยแน่นอนว่าเป็นดาวบาปเคราะห์ ใครๆก็คิดว่าราหูอะ เอ่อ เป็นสายโจรนะ สายดาร์ก สายโจรน่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ระมัดระวังอะ มันก็จะกลายเป็นว่าคุณไม่ทันเกมก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ ราหูในภพปุตตะยังอาจจะเป็นเรื่องของการศึกษานะคะ การเรียนการศึกษาที่คุณรู้สึกมันยุ่งวุ่นวาย แล้วคุณอาจจะต้องแบบว่าลงทุนลงเงินไปเยอะนะคะ เพื่ออยากให้ตัวเราเนี่ยมันเจริญขึ้นมันดีขึ้น แบบเนี้ยนะคะ เออ คุณก็จะต้องแบบว่าใช้จ่ายเงินเยอะนะคะ แล้วมันอาจจะเป็นเรื่องการเรียนที่แบบแปลกอะ ราหูอะ อ่า อาจจะเป็นแบบเรียนแบบโดยใช้ประสบการณ์ ไม่ใช่เรียนแบบในตำรับตำรา มันอาจจะเป็นเรื่องแปลกที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะทำได้ไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็เลยอาจจะกังวลเหมือนกันว่า เอ๊ะ แล้วเราเนี่ยจะสำเร็จไหมนะคะ ทีนี้หรือเราจะเข้ากันกับยังไงดี อาจารย์อย่างเงี้ย ที่เขาคอยตรวจ เอ่อ <chuckles> เอกสารของเราอะไรเงี้ย การเรียนเราก็ต้องพึ่งพาครูบาอาจารย์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าดูเหมือนว่ามันเป็นดาวคู่ศัตรูอะ มันก็คงจะไม่ได้ง่ายสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ถ้าพูดถึง เอ่อ ปุตตะเนี่ยก็อาจจะเป็นรักครั้งใหม่ เออ เพราะว่าตอนนี้ภพปัตตนิภพของความรัก คุณก็มีดาวศุกร์ไปลอยอยู่ มันเหมือนว่าใจเราอะก็สัมพันธ์กับเรื่องของความรักอยู่ แล้วก็มันเป็นความรักที่มีทั้งดาวและมีทั้งไฟ มีทั้งดาวและมีทั้งไฟนะ เออ แล้วภพปุตตะนี่ก็เป็นเรื่องของรักครั้งใหม่นะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าความรักครั้งใหม่ของคุณเนี่ยนะคะ มันเป็นรักที่คุณมัวเมาลุ่มหลงมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่าคุณมีครอบครัวแล้วอะ เออ ผู้ใหญ่จะว่าอะไรเปล่า หรือถ้าคุณไม่มีครอบครัว แต่คุณรักคุณหลงเขามากเลยอะ เขาอาจจะสถานะต่างกันกับเรา หรือเขาอาจจะเป็นคนต่างชาติ เขาอาจจะเป็นคนแปลกๆ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วผู้ใหญ่เราจะรับได้หรือเปล่า มันก็แบบมีความขัดแย้งอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ แล้วก็มองว่าถ้าเกิดคุณไปเจอกันแล้วอะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าผู้ใหญ่อาจจะไม่ค่อยชอบรักครั้งใหม่ของคุณคนนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นดาวคู่ศัตรูเต็มเลยอะ เออ เขาอาจจะมองว่าคนนี้แปลกนะคะ เออ แบบคนนี้ เอ่อ พูดจาโผงผางก็ได้นะคะ คนนี้ดูแบบว่า เอ่อ ไม่น่าไว้ใจ ผู้ใหญ่อาจจะมองแบบนั้นนะ เพราะในภพผู้ใหญ่ของคุณมีแต่ดาวในเชิงแบบวิชาการ เชิงแบบคุณธรรมอะ ในขณะที่ราหูเนี่ยเป็นอะไรที่คือมีกฎเอาไว้ให้แหกอะ <chuckles> คือคนละขั้ว เหมือนสายขาวกับสายดำมาเจอกันนะคะ เพราะฉะนั้น ว เวลาพาแบบรักใหม่เข้าไปในช่วงเวลาเนี้ย มองว่าไม่ค่อยให้คุณกับคุณสักเท่าไหร่นะคะ รวมถึงเรื่องของระวังมือที่สามเหมือนกันนะ เพราะว่า แปดสาม จริงๆก็เป็นเรื่องของดาวที่เกี่ยวข้องกับความรักที่แบบมีรูปแบบที่ เอ่อ ไม่ถูก ไม่ถูกสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นปัญหานะคะ ทำให้คุณน่ะเกิดความขัดแย้งกับผู้ใหญ่ของคุณได้นะคะ ทีนี้ปุตตะยังเป็นเรื่องของอะไรสนุกๆด้วยนะคะ ราหูคือความมัวเมาลุ่มหลงใช่ไหม ถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกว่าคุณกำลังอินกับอะไรอะนะคะ คุณอาจจะอินกับเรื่องของ อ่ะ การท่องเที่ยว อินกับเรื่องของการติดเกม อินกับเรื่องของ เอ่อ ราหูความบันทงบันเทิง หรือไปแบบสถานที่อโคจร หรือเรื่องสนุกสนุกอะไรของคุณเนี่ยนะคะ ที่มันก็ต้องใช้เงินแบบเยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ ผู้ใหญ่ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยนะคะ ว่าแบบคุณกำลังทำอะไรอยู่ สนุกเกินไปหรือเปล่านะ ไม่ลงไม่เรียนเหรอ ไม่ทำงานเหรอ ไม่รับผิดชอบหน้าที่เหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบกลาง กลางคืนไม่นอน กลางวันก็ต้องไปทำงานเหรอ อะไรอย่างเงี้ย หรือกลางคืนไม่นอน พอกลางวันก็แบบไม่ได้ไปทำงานอีก อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าสิ่งเนี้ยมัน มันไม่เวิร์กไง แล้วส่งอิทธิพลถึงตัวเราด้วยนะ ก็เลยแบบเหมือน คุณอาจจะต้องพยายามวางอะ วางไอ้ภพปุตตะหรือราหูลงนิดนึงอะ เออ เพราะว่าภพสุภะอะเขามีดาวไปลอยตั้งสามดวงแล้วมันเข้มแข็ง เข้มแข็งมากๆ สามารถตี <chuckles> ตีภพปุตตะ พ่ายได้เลยอะ แพ้ได้เลยอะ เออ ไอ้สิ่งเนี้ยคิดว่าผู้ใหญ่ไม่ชอบ เจ้านายไม่ชอบนะคะ หรือคุณก็อาจจะกังวลเองนะคะ ถ้าคุณไม่มีผู้ใหญ่ไม่มีเจ้านายเราเป็นผู้ใหญ่ของตัวเองเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นความคิดของคุณเนี่ยแหละค่ะ ที่แบบเหมือนคุณก็ตีกันในหัวแหละว่า จะลงทุนไม่ดี ดีไม่ดีหรืออะไรเงี้ย ความคิดในหัวก็จะแบบสงสัยไม่เวิร์กว่ะ สงสัยไม่ใช่ว่ะ เอาไงดี ความคิดของคุณขัดแย้งกับสิ่งที่คุณกำลังจะทำ นะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าถ้าอะไรที่มันไม่ถูกต้องอ่ะ เออ ความแบบ ความคิดในเชิงบวกศีลธรรมจริยธรรมอ่ะ มันจะแรงมากอ่ะ ตีภพปุตตะ เดี้ยงเลย เออ แล้วทำยังไงดีก็เพราะว่าไอ้ภพปุตตะเนี่ยมันดันสัมพันธ์กับการเงินของคุณด้วยนะคะ ซึ่ง เออ มองว่าเดี๋ยวกลางเดือนน่ะยังไง เอ่อ คุณอาจจะต้องฟัง ภพสุภะก่อนละกันนะคะ เพราะว่าเขาเข้มแข็งมาก นั่นเองผู้ใหญ่คนไหนที่เตือนคุณ ในสิ่งอะไรก็ตามที่คุณเริ่มทำเนี่ย บริวารลูกน้องลูกหลานลูกค้าลงทุนศึกษารักครั้งใหม่สิ่งใหม่ๆเรื่องสนุกๆ ถ้ามีผู้ใหญ่เริ่มเตือน ถ้าความคิดของคุณเริ่มแอนตี้นะคะ ก็ขอให้คุณเบรกนิดนึง ขอให้คุณหยุดหน่อย ขอให้คุณตั้งสติก่อนนะคะ ไม่งั้นแล้วเนี่ย เอ่อ ถ้ามันเป็นตัวคุณไม่เป็นไร ถ้าเกิดเป็นบุคคลน่ะ คุณอาจจะเกิดความขัดแย้งกับผู้ใหญ่ กลายเป็นปัญหาปากเสียงนะคะ เอ่อ ทำให้ชีวิตคุณเนี่ย เอ่อ มีอุปสรรค เอ่อ ได้อะ ยิ่งถ้าเกิดคุณพึ่งพาภพสุภะอยู่แล้วอะ ผู้ใหญ่หรือเจ้านายอย่างเงี้ย กลายเป็นว่ามัน มันขัดไปด้วยเรื่องแบบไม่ใช่เรื่องแทนที่เราสามารถ compromise ได้อะไรเงี้ย เรารู้ดาวอยู่แล้วว่า เฮ้ย ภพปุตตะช่วงนี้ไม่ค่อยดีอะ แล้วเราก็ยังจะแบบ <chuckles> ดื้อด้าน ดื้อด้านทำต่อ มันก็จะขัดแย้งกับภพผู้ใหญ่อยู่ดีนะคะ อันนี้ก็ ก็เราก็จะต้องระวังนิดนึง อ่ะ ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่า เออ แล้วเรื่องอื่นๆเราจะเจออะไรนะในเดือนนี้นะคะ ก็สนใจก็ อ่า ไปตาม อี พี อื่นๆ จะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ค่ะ